สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับวันว่างเดินทางมาเยี่ยมพ่อหนุ่มเสกครับกับอาการตกมันในวันนี้ มาดูควานเลนมาช่วยกันทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าพ่อหนุ่มเสกตกมันแล้วจะหวงครับหวงสมบัติครับ กลัวคนมาแย่ง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ใครมาเก็บนะครับ
ปรับลองเยอะเลยเถอะจำไม่เล่าเถอะ อย่าจับ
ช้างแต่ละเชือกนะครับ พออาการตกมันขึ้นมาก็จะมี การเปลี่ยนแปลงไปตาม
ครับประกันโอ้ย
ดูครับ
ไอ้ที่เฮดื้อ
นี่ ไม่ใช่อะไรครับ
ตีปลอยทำแน่นตอนจะต่อยกลองทำตู้
หันมาตามคราด เก็บขี้ครับ พญายเลนครับไปดูพญายเลน เป็นไงครับมีความรู้สึกเป็นยังไงครับกับการทำงานวันนี้ครับ <laughs> ดู
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ฮะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น เพราะว่าช้าง พ่อใหญ่ทองเงินก็ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตกมันก็เก็บได้อะไรได้
ครับผม
ปกติใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เหมือนกับพ่อใหญ่ทองคำครับโบ
งานชมเวลาแล้วนะ ในชมเวลาอาจารย์ทำเรื่องกันเลย แม่ชมลาดูมันใจทำไม
ถ้าไม่ตกมันนะครับ เรียกว่าเป็นเทวดาได้เลยครับหนุ่มเสกนะครับ
ที่แม่เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงผู้ใหญ่
ใจ
อะไรไป ไม่มีอาการอะไร ที่จะทำใส่นะครับ
ก็บอกเขาแน่คุณแม่ละไงยอมแม่ละมันต้องมือก็
แต่ถ้าตกมันขึ้นมานี่ก็
อะไรก็จ้าไปลงมือก็บอก
เปลี่ยนนิสัยครับนี่แหละเป็นช้างพลายครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็
ไม่ยอมทำไง
เป็นเรื่องธรรมชาติกับการตกมันของช้าง เพราะว่าหนึ่งและการตกมันคือ ทำให้เขา ควบคุมสติควบคุมตัวเองไม่อยู่นะครับเหมือนกับถ้าเป็นหมาก็คล้ายๆสุนัขบ้า จะจำควานจำอะไรไม่ได้นะครับ ช้างก็เหมือนกันนะครับ
ง่ายๆการรวมทำร้อยเนี่ย
พอ โอ้
น้องไหม
ระแวงระแวงครับระแวง ระแวงคราดพญายเลน
ง่ายจะละไม่ได้ง่ายพี่ปล่อยทำของเขาเนี่ย
โอ้ตกมันแต่ละทีใช้พนักงานเยอะพอสมควรนะครับดู <laughs> นั้นเจ้าของกวยเจียงนะครับควานสมหมายครับผม จะยวงลอยจุดทางไหนยวง
เสร็จแล้วครับทางนี้ครับ
เราต้องใช้แบบว่า เราต้องหัดทำให้เขาคุ้นเคยครับคือว่าตกมันก็ต้องเก็บให้ได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่เก็บก็ ปล่อยไปหลายๆปีหลายๆปีนานๆไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นการ
ฮะ
เก็บไม่ได้
เนี่ยทำไมโดนเนี่ยตกลงนี่ ไปตกลงหน่อยดิเขาตกลงดิ เนี่ย
คอจู้หน่อย
มันติ๊กกระบอกจัดลองจัดกระบอก
<laughs> เมื่อไง
เฮ้ยหรอ
<laughs>
เนี่ย
ครับ นี่ก็เพิ่งตกมันได้ไม่กี่วันนะครับนี่ ได้ประมาณเริ่มตกมันมาตั้งแต่วันที่ประมาณเท่าไหร่คุณตะเหมา
โอ้มันตกตั้งแต่28 29 เมษายน
คุณตะเหมาก็ ไม่รู้ว่าช้างตัวเองตกมันนะครับบอกว่าเอ๊ะวันนั้นได้ถามอยู่ว่าไปเก็บขี้ช้างทำไมช้างมันเยี่ยวเปียกเรี่ยราดไปทั่วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าช้างตัวเองตกมัน
สายตามันไม่ค่อยดี
ก็บอกว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้วแกว่าอย่างนั้น
ในตู้ลานอย่างตัวอะไรนะ
<laughs> เชี่ยเอ๋ แกบอกว่า ช้างแกทำไมมันเยี่ยวบ่อยจังเดี๋ยวก็เปียกเดี๋ยวก็เปียกแกว่านะครับ
ต้องลานเราจะลานตรงบีได้ต่อยเอง อาเจ้า
นี่คือการทำความสะอาดที่อยู่ให้นะครับ ถ้าเราทำได้ก็จะดีครับเพราะว่าที่อยู่จะได้สะอาดสะอ้านจะได้ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะครับ ถ้าเราทำไม่ได้เราปล่อยไว้ก็ จะเป็นแบบว่าหนึ่งละ โรคราอะไรก็จะตามมาทีหลังนะครับ
จัดหอดขึ้นไหม
ดูครับ นี่แหละคือ ใครที่คิดอยากจะเลี้ยงช้างงานะครับ ต้องทำใจยอมรับไม่ได้กับการตกมันนะครับ นี่ขนาดยังไม่กี่วันนะครับ
ตัวปัจจุบันยอมไม่ได้ตัวโดยเท่าเนี่ย
แต่ก็เบรกอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือพ่อใหญ่หนุ่มสีก กับ พ่อมหาทองคำของเราตกมันหนักแค่ไหนก็ กินหญ้าแบบไม่มี
ลาหน่อยพอเลย
นี่เลยนะครับ แต่หลายๆเชือกนี่ถ้าตกมันขึ้นมานี่ก็คือ
โอ้ยงอยมาดูตัว
กินแค่พออยู่ได้นะครับ จะเป็นการลดอาหารลดอะไรไปในตัว ของเขาเองนะครับ เราแบบไม่ต้องไป ลดอาหารเลยเขาจะลดเองในตัวเองเขาครับ
ตั้งทางแล้ว
อืม ปีนี้รู้สึกว่าอ้วนมากครับพ่อหนุ่มเสกนะครับ ตะเหมาเลี้ยงดีเกินไปครับปีนี้
นี่ไม่ใช่พ่อหนุ่มเสกครับหนุ่มเสกเองเลย
โอ้หนุ่มเสกเองเลยใช่ไหมครับ
ถ้าแซมสันก็ลูกหนุ่มเสกแต่นี่เป็นหนุ่มเสกเลยครับ
<laughs> เพราะว่า อ๋อ เพราะว่าคุณตะเหมาบอกว่าปีนี้โควิดมาบ่อยเหลือเกินก็เลยจัดให้เต็มที่เลี้ยงให้อ้วนสมบูรณ์เลยครับ
ไม่มีงานก็เป็นอย่างนี้แหละ
พอแล้ว
นะ
พอแล้ว <laughs> อี บอยบีซะเลย
โอ้เจ้า นี่เป็นที่เราตั้งมาคว้าง
เป็นไงครับความรู้สึกครับ
ผมว่ายังไม่ลุ้นเท่าวันนั้นครับวันนั้นลุ้นมากครับ
วัน ผมเห็นแต่ในคลิปครับ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย
เขาเรียกว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
ครับใช่ครับคน
เพื่อศึกษาและให้ความรู้เรื่องช้างตกมันครับเป็นกรณีศึกษาดีกว่าครับ
ใช่ครับผม ครับผม
เราอย่าไปมองว่าทรมานกรรมสัตว์เลยครับเอาเป็นกรณีศึกษาดีกว่า
ใช่ นี่เป็นเพราะว่าหนึ่งเรารักใช่ไหมครับเราถึงทำแบบนี้เรารักเราอยากให้เขาอยู่แบบสะอาดสะอ้านนะครับเราถึงทำแบบนี้เราไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันความหมักหมมมันเยอะ
หมักหมมใช่ครับ เชื้อโรคก็จะตามมาทีหลังนะครับนี่เราก็ต้องพยายามช่วยกัน
เชื้อโรคเชื้อราใช่ครับเชื้อโรคเชื้อรามา
ดูแลความสะอาดให้ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะตกแค่วันสองวันเนาะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ 2 เดือนหรือ3
ก็โอ้
เดือนครับ
มีให้ลุ้นกันหลายเดือนเลยครับ
คงจะไม่มีมั้ง2 เดือนเนี่ย
เออ
เพราะว่า3 เดือนติดต่อกันมาหลายปีแล้ว
โอ้3 เดือนคุณตะมาบอก2 เดือนไม่มีอย่าพูดถึงเลยคุณตะมาบอกว่า3 เดือนนะครับ
ให้ลุ้นระทึกกัน นานๆยาวๆเลยครับ
<laughs> แล้วพ่อใหญ่สักใบเป็นไงครับ
หายแล้วครับแต่ยัง
หายแล้วใช่ไหม
ไม่เอาออกครับ
ยังไม่เอาออก
ให้มันสนิทมากกว่านี้ก่อนครับ
โอ้ พ่อใหญ่สักใบก๊
ก็จะหาเลิก
อกสองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก๊อกสองครับจะหาเลิกตกแต่ง
ก๊อกสอง
ปลายงาอยู่ครับ
โอ้ ตกแต่งนี่จะปล่อยไหมครับปลายงานนี่ที่แต่งมาหรือว่าจะเก็บรักษาครับ
โอ้อันนี้ผม ต้องให้คุณพ่อแล้วครับผมเราตัดสินใจเองไม่ได้ครับ
อ๋อเป็นผู้พิจารณาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ไม่เผื่อว่าอยากนี่เผื่อ FC ท่านใดสนใจก็
<laughs> ไปติดต่อคุณพ่อเลยครับ
<laughs> สอบถามมาได้ <laughs> สอบถามมาได้นะครับ นะครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมอาการตกมันของ พลายหนุ่มเสกมาแล้วนะครับ ก็ มาคิดพิจารณาดูเหมือนที่ผมว่าแล้วครับว่าหนึ่ง การที่ใครอยากคิดอยากจะเลี้ยงช้างงาต้องคิดถึงการตกมันของช้างนะครับว่าเป็นยังไงสอง เราต้องให้อยู่ห่างจากบ้านอย่างเช่นใบทองคำครับเราต้องผูกให้ห่างจาก ให้ไกลจากบ้านผู้คนนะครับ เพราะว่าหนึ่ง อาการช้างตกมันจะเป็นการระแวง กลัวคนครับแล้วก็ระแวงคนระแวงทั้งช้างจะเป็นการเหมือนกับว่า พร้อมตลอดเวลาครับ เราก็เลยถึงได้คิดโครงการอยากจะสร้างโรงช้างใหม่ทองคำที่อยู่ไกลๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับดูครับ การเข้าไปเก็บทำความสะอาดแต่ละทีใช้พนักงานตั้ง 3-4 คน 5 คนนะครับ ขณะนั้นยังจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีของผมไปครับที่ว่า ทองคำตกมันแล้วไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ ขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับสำหรับทองคำนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่เก่งช้างเหมือนเขา ขอบคุณเทวดาที่มอบสิ่งดีๆให้ครับ และก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รักและก็เอ็นดูพลายทองคำนะครับ ตอนนี้ของเราก็ยังตกมันอยู่คุยอะไรไม่ได้ครับ คุยมากไม่ได้ครับกระปอมน้อย ตีตาบวมเลย
มั่ว
กระปอมน้อยถีบตาบวมไปเลยครับนี่ดูครับเผลอเมื่อคืนนอนละเมอกระปอมน้อยถีบเอาตาบวมเลย
อย่าพูดมั่วไร
โอ้
แม่เข้าตาก็บอกมาดีเถอะ
สงสัย ต้องแยกห้องนอนให้แยกห้องนอนกับกระปอมน้อยแล้วครับต่อไปไม่ได้นอนห้องเดียวกันไม่ได้ว่ากระปอมน้อย นอนละเมอถีบทุก
ไม่ใช่ลงถีบบอ
บ่อยเกินไปแล้วครับนี่ดูครับบวมอีกแล้วครับ เราต้องใส่แว่นกันไว้ครับ เพื่อปิดบังความ นี่นะครับ ก็ ถือว่าดีครับดีที่หนึ่งและเราชาวช้างเราจะไม่ทิ้งกันเวลายามยากเราก็ต้องช่วยดูแลกันไม่ว่าจะเป็น ช้างเชือกไหนครับสำหรับทองคำหรือว่าหนุ่มเสกก็ที่ตกมันแล้วเราก็ไปดูแลช่วยดูแลกันนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเราก็ ต้องเตรียมความพร้อมระมัดระวังให้ครบครับให้เสร็จไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาเราค่อยแก้เราต้องแก้ ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดนะครับ ไม่กี่นาทีละ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับโครงสุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับการสร้างโรงช้างบ้านใหม่ให้กับ พ่อหมาของเรานะครับวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะออนไลน์ผลไม้ครับฝากพ่อพ่อแม่ซีเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุ้มครองพ่อพ่อแม่ซี มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
ในช่องพลาย
ทองคำด้วยนะคะ
ครับรักกันคำนานๆน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับสวัสดีครับ